การไฟฟ้าส่วนภูมิภาคหรือ PA ในฐานะผู้ให้บริการด้านพลังงานไฟฟ้า ตระหนักและใส่ใจปัญหาด้านสิ่งแวดล้อมที่มีมากยิ่งขึ้น จึงได้ดำเนินการพัฒนาการไฟฟ้าส่วนภูมิภาค ให้เป็นสำนักงานสีเขียวหรือ Green Office มาอย่างต่อเนื่อง โดยความร่วมมือของคนในองค์กรเพื่ออนาคตที่ยั่งยืนต่อไป
สวัสดีครับ ผมนายสากรแก้วหนูนา ผู้จัดการการไฟฟ้าส่วนภูมิภาคอำเภอเวียงสะ ประธานคณะกรรมการ ดำเนินการโครงการสำนักงานสีเขียวครับ PA เป็นหน่วยงานที่เกี่ยวเนื่องด้านพลังงานไฟฟ้า และให้ความสำคัญ กับการใช้ทรัพยากรและพลังงานให้เกิดประโยชน์สูงสุด และเป็นมิตรกับสิ่งแวดล้อม จึงเป็นที่มาของการขอรับรองเป็นสำนักงานสีเขียว หรือ Green Office ประจำปี 2564 ของการไฟฟ้าส่วนภูมิภาคอำเภอเวียงสะ โดยมุ่งเน้นการยกระดับสำนักงาน ให้เป็นมิตรกับสิ่งแวดล้อมมากขึ้น ลดการปล่อยก๊าซเรือนกระจกของหน่วยงาน ตลอดจนส่งเสริมปรับเปลี่ยนพฤติกรรมของบุคลากรภายในสำนักงาน จนสามารถนำไปปรับใช้ในชีวิตประจำวันของตนเองได้ เช่น การรู้จักคัดแยกขยะให้ถูกประเภท และให้บุคลากรทุกท่าน มีส่วนร่วมในการขับเคลื่อน การไฟฟ้าส่วนภูมิภาคอำเภอเวียงสะให้เป็นสำนักงานสีเขียว ดังคำฝันที่ว่า PA เวียงสะ ทุกคนร่วมคิด พิชิตมลภาวะ มุ่งสู่ Green Office ครับ ขอบคุณครับ
การบริหารจัดการสำนักงานสีเขียวของการไฟฟ้าส่วนภูมิภาคอำเภอเวียงสะ แบ่งเป็นคณะกรรมการฝ่ายบริหารและคณะกรรมการหมวดที่ 1 ถึง 6 คณะกรรมการฝ่ายบริหารนำโดยนายสาครแก้วหนูนา ผู้จัดการการไฟฟ้าส่วนภูมิภาคอำเภอเวียงสะ เป็นประธานคณะกรรมการฝ่ายบริหาร นายสุภศักดิ์รักณรงค์ รองผู้จัดการด้านเทคนิค เป็นรองประธานคณะกรรมการฝ่ายบริหาร และนายโชคอ่อนชื่นจิต รองผู้จัดการด้านบริหาร เป็นรองประธานคณะกรรมการฝ่ายบริหาร พร้อมทั้งแต่งตั้งคณะกรรมการดำเนินงานโครงการสำนักงานสีเขียว 6 หมวด โดยกำหนดให้หัวหน้าแผนกทุกแผนกเป็นประธานแต่ละหมวด หมวดที่ 1 การกำหนดนโยบาย การวางแผนการดำเนินงาน และการปรับปรุงอย่างต่อเนื่อง มีการกำหนดนโยบายสำนักงานสีเขียวของ PA เวียงสะ โดยผู้จัดการการไฟฟ้าส่วนภูมิภาคอำเภอเวียงสะ ได้ลงนามและประกาศใช้เมื่อวันที่ 4 มกราคม 2564 สำนักงาน PA เวียงสะ มีขนาดพื้นที่สำนักงาน 385.60 ตารางเมตร มีขอบเขตที่ขอรับรอง 3,680.20 ตารางเมตร มีการทำกิจกรรมต่างๆ ทั้งภายในและภายนอกสำนักงาน รวมถึงกิจกรรมของหน่วยงานภายนอกที่เข้ามาปฏิบัติงาน ขนาดพื้นที่ใช้สอยรวม 1,010.29 ตารางเมตร ทั้งนี้มีผู้เกี่ยวข้องทั้งหมดจำนวน 79 คน เป็นพนักงานลูกจ้างกฟผ. 53 คน และบุคคลภายนอก 26 คน เป้าหมายด้านสิ่งแวดล้อมของ PA เวียงสะประจำปี 2564 1. การใช้พลังงานไฟฟ้าสะสมลดลง 3% ของปริมาณการใช้พลังงานไฟฟ้าในปี 2564 2. การใช้น้ำมันเชื้อเพลิงลดลง 2% ของปริมาณการใช้น้ำมันเชื้อเพลิงในปี 2564 3. การใช้น้ำลดลง 3% ของค่าเฉลี่ยการใช้น้ำในปี 2564 4. การใช้กระดาษลดลง 40% ของปริมาณการใช้กระดาษในปี 2564 5. ปริมาณของเสียนำกลับมาใช้ใหม่มากกว่า 30% ของยอดสะสมในปี 2564 6. การใช้หมึกพิมพ์วัสดุอุปกรณ์สำนักงานลดลง 3% ของค่าเฉลี่ยในการใช้ในปี 2564 7. ปริมาณการปล่อยก๊าซเรือนกระจกลดลง 3% ของปริมาณการปล่อยก๊าซเรือนกระจกในปี 2564 โดยปริมาณการเกิดก๊าซเรือนกระจกปี 2564 ลดลงจากปี 2563 29.57% ซึ่งเป็นไปตามเป้าหมายที่กำหนด มีการวิเคราะห์และประเมินปัญหาสิ่งแวดล้อมโดยครอบคลุมถึงสถานการณ์ปกติ ผิดปกติ และฉุกเฉิน ซึ่งสามารถสรุปประเด็นปัญหาสิ่งแวดล้อมได้ดังนี้ 1. ด้านทรัพยากรคือไฟฟ้า 2. ด้านมลภาวะ คือกลิ่นจากการใช้ห้องน้ำของพนักงานลูกจ้างกฟผ. 3. ด้านทรัพยากรและด้านมลภาวะในสภาวะผิดปกติ มีระดับนัยสำคัญทุกระดับจำนวนทั้งสิ้น 57 กิจกรรม 4. ด้านมลภาวะในสภาวะฉุกเฉิน มีระดับนัยสำคัญทุกระดับจำนวนทั้งสิ้น 28 กิจกรรม PA เวียงสะได้จัดทำโครงการกฟอ.เวียงสะร่วมใจขจัดกลิ่นอันไม่พึงประสงค์ โดยได้ดำเนินการ 5 ขั้นตอนดังนี้ 1. แจ้งเวียงขอความร่วมมืองดใช้ห้องน้ำด้านหลังอาคาร 1 และให้ใช้ห้องน้ำภายนอกอาคารแทน 2. จัดจ้างดำเนินการกำจัดสิ่งปฏิกูลที่อยู่ในบ่อบำบัด 3. จัดจ้างดำเนินการปรับปรุงระบบระบายน้ำเสียของห้องน้ำอาคาร 3 4. ปรับปรุงห้องน้ำด้านหลังอาคาร 1 เป็นห้องเก็บพัสดุอุปกรณ์ 5. จัดทำแบบสำรวจมลพิษทางอากาศ เพื่อตรวจสอบว่ายังมีกลิ่นอันไม่พึงประสงค์หรือไม่ มีผลบรรลุเป้าหมายไม่พบปัญหาข้อร้องเรียนหรือข้อเสนอแนะเรื่องกลิ่นจากการใช้ห้องน้ำ ด้านกฎหมายและสิ่งแวดล้อม มีการกำหนดผู้รับผิดชอบ ประเมินความสอดคล้องทะเบียนกฎหมายและข้อกำหนดด้านสิ่งแวดล้อม พบว่า PA เวียงสะปฏิบัติสอดคล้องตามกฎหมายจำนวน 67 เรื่อง ไม่สอดคล้องตามกฎหมายจำนวน 1 เรื่อง เพื่อทราบ 48 เรื่อง การปฏิบัติที่ไม่สอดคล้อง คือเรื่องอาชีวอนามัยและความปลอดภัย หมวด 2 ความปลอดภัยเกี่ยวกับอาคารและทางหนีไฟ ปัจจุบันได้ดำเนินการของงบประมาณเพื่อก่อสร้างบันไดหนีไฟ บริเวณชั้น 2 ของอาคาร 1 อาคาร 3 และอาคารศูนย์ปฏิบัติการระบบไฟฟ้า ตามใบขอให้แก้ไขและป้องกันสิ่งที่ไม่เป็นไปตามข้อกำหนด มีการประชุมทบทวนฝ่ายบริหาร 1 ครั้ง วันที่ 10 มีนาคม 2564 ณ ห้องประชุม PA เวียงสะ จำนวนผู้เข้าร่วมประชุมครบทุกหมวดคิดเป็น 100% หมวดที่ 2 การสื่อสารและสร้างจิตสำนึก มีการกำหนดแผนการอบรม 5 หัวข้อหลัก พร้อมกำหนดผู้รับผิดชอบ โดยมีการจัดอบรม Green Office ทั้งระบบปกติและระบบออนไลน์ รวม 3 ครั้ง ซึ่งผ่านการอบรม 88.98% และมีการรายงานผลการประเมินจากการอบรม โดยจัดทำประวัติการฝึกอบรมผ่านระบบที่เกี่ยวข้อง ด้านการรณรงค์และประชาสัมพันธ์ ได้กำหนดแผนและผู้รับผิดชอบในการสื่อสารชัดเจน โดยมีหัวข้อในการประชาสัมพันธ์ เช่น นโยบาย ปัญหาสิ่งแวดล้อมที่มีนัยสำคัญ ค่าเป้าหมาย และมาตรการต่างๆ มีการกำหนดผู้รับผิดชอบ รับข้อเสนอแนะด้านสิ่งแวดล้อม ผ่านกล่องรับข้อเสนอแนะและ QR Code โดยกำหนดวันเวลาในการเปิดกล่องรับข้อเสนอแนะ และรายงานผลแก่ผู้บริหารเป็นประจำทุกเดือน หมวดที่ 3 การใช้ทรัพยากรและพลังงาน ได้ดำเนินการออกแบบมาตรการ กำหนดมาตรการประหยัดพลังงานและทรัพยากร ผลการดำเนินงาน ด้านการใช้น้ำ การใช้พลังงานไฟฟ้า การใช้กระดาษ และการใช้หมึกพิมพ์ วัสดุอุปกรณ์สำนักงานเป็นไปตามเป้าหมายที่กำหนด แต่การใช้น้ำมันเชื้อเพลิง ผลการดำเนินงาน สูงกว่าค่าเป้าหมายที่กำหนด มีการสุ่มตรวจและตรวจสอบระบบตามมาตรการ เช่น การตรวจสอบปฏิบัติตามมาตรการประหยัดพลังงานไฟฟ้า ตรวจสอบการปฏิบัติตามมาตรการประหยัดน้ำ มีการกำหนดเครื่องพิมพ์โหมด Eco การแชร์เครื่องพิมพ์ มีอุปกรณ์สำนักงานที่ใช้ร่วมกัน มีการตรวจสอบสภาพรถ วางแผนการเดินทางโดยใช้ Google Map และเปิดโหมด Eco ทุกครั้งก่อนออกเดินทาง มีการจัดประชุม เป็นไปตามมาตรการการใช้ห้องประชุม โดยมีการนำระบบ PLMS มาใช้ เพื่อลดปริมาณการใช้กระดาษ มีการจัดเตรียมอาหารและเครื่องดื่มในการประชุมที่เป็นมิตรกับสิ่งแวดล้อม หมวดที่ 4 การจัดการของเสีย PA เวียงสะ ได้กำหนดจุดติดตั้งถังขยะ ติดป้ายบ่งชี้ ประเภทขยะอย่างชัดเจน มีการสุ่มตรวจสอบโดยผู้รับผิดชอบเป็นประจำ PA เวียงสะ ได้จัดทำหนังสือแจ้งเทศบาลตำบลเวียงสะ เพื่อขอความอนุเคราะห์ในการจัดเก็บขยะ มีการติดตามตรวจสอบเส้นทางและวิธีการกำจัดขยะของผู้รับจ้าง ให้มีการจัดการอย่างเหมาะสม PA เวียงสะ มีการนำขยะกลับมาใช้ใหม่ ตัวอย่างเช่น การนำโรสายไฟมาทำโต๊ะเก้าอี้ นำเศษไม้พาเลทมิเตอร์มาทำจุดพักแยกขยะ โต๊ะรับรองผู้พิการ ฐานรองถังขยะ กระดาษ reuse นำมาทำสมุดโน้ตใช้งานเป็นต้น ส่งผลให้ขยะที่ส่งกำจัดมีปริมาณลดลง ด้านการจัดการน้ำเสีย มีการกำหนดพื้นที่การทิ้งเศษอาหาร โดยติดตั้งถังดักไขมันและตะแกรงดักเศษอาหาร บริเวณอ่างล้างจานจำนวน 2 จุด บริเวณห้องรับประทานอาหาร และอาคารศูนย์ปฏิบัติการระบบไฟฟ้า มอบหมายให้แม่บ้านเป็นผู้รับผิดชอบ ตรวจสอบการรั่วไหลของน้ำเสีย เพื่อป้องกันการปนเปื้อนของน้ำเสียไปยังแหล่งอื่นๆ อย่างสม่ำเสมอ โดยมีพนักงานเป็นผู้ตรวจสอบ หมวดที่ 5 สภาพแวดล้อมและความปลอดภัย มีการควบคุมมลพิษทางอากาศในสำนักงาน กำหนดพื้นที่จัดแยกเครื่องพิมพ์ วางไว้ไกลจากผู้ปฏิบัติงาน เพื่อลดมลพิษที่เกิดจากเครื่องพิมพ์ มีการล้างทำความสะอาดเครื่องปรับอากาศ ตามแผนการดูแลบำรุงรักษา กรณีมีงานก่อสร้างปรับปรุงอาคารหรืออื่นๆ กำหนดให้มีการวิเคราะห์งานเพื่อความปลอดภัยและสิ่งแวดล้อม พร้อมทั้งรับทราบข้อตกลงด้านสิ่งแวดล้อมก่อนการปฏิบัติงาน มีการประชาสัมพันธ์รณรงค์ไม่สูบบุหรี่ และกำหนดเขตสูบบุหรี่ที่เหมาะสม มีการติดสัญลักษณ์เขตปลอดบุหรี่และเขตสูบบุหรี่ไว้อย่างชัดเจน นอกจากนั้นมีการควบคุมมลพิษทางเสียงภายในสำนักงาน โดยติดตั้งป้ายบ่งชี้ให้ดับเครื่องยนต์ทุกครั้ง มีการจัดแสงสว่างภายในสำนักงานอย่างเพียงพอ และตรวจวัดความเข้มของแสงสว่างในสำนักงานเป็นประจำทุกปี กำหนดให้มีแผนและแนวทางการควบคุมสัตว์พาหะนำโรค เป็นประจำตามจุดต่างๆ โดยมีการระบุแนวทางจัดการสัตว์พาหะในกรณีตรวจพบ การเตรียมความพร้อมต่อสภาวะฉุกเฉิน มีการเตรียมอุปกรณ์ระงับเหตุแจ้งเหตุฉุกเฉิน จัดทำแผนฉุกเฉินของสำนักงาน จัดให้มีการฝึกซ้อมดับเพลิงและอพยพหนีไฟเป็นประจำทุกปี พร้อมตรวจสอบอุปกรณ์ดับเพลิง และชี้แจงให้พนักงานมีความรู้ความเข้าใจในการใช้ถังดับเพลิง อุปกรณ์แจ้งเหตุ แผนผังการหนีไฟ และหน้าที่รับผิดชอบของแต่ละแผนก เพื่อเตรียมความพร้อมต่อสภาวะฉุกเฉิน หมวดที่ 6 การจัดซื้อจัดจ้าง มีการจัดทำบัญชีสินค้าที่เป็นมิตรกับสิ่งแวดล้อม ทั้งหมด 106 รายการ ประกอบด้วยสินค้าที่ได้รับการรับรอง ฉลากเขียว ตะกร้าเขียว ฉลากลดโลกร้อน และฉลากประหยัดไฟเบอร์ 5 โดยมีผลการจัดซื้อสินค้าที่เป็นมิตรกับสิ่งแวดล้อม ร้อยละ 46.68 ของจำนวนสินค้าทั้งหมด แบ่งเป็นสินค้าที่ได้รับการรับรองฉลากเขียว 23 รายการ ตะกร้าเขียว 4 รายการ และฉลากลดโลกร้อน 3 รายการ ด้านการจัดจ้าง ได้ดำเนินการจัดทำข้อตกลงสิ่งแวดล้อมก่อนดำเนินงานจ้าง ปัจจุบันดำเนินการทำข้อตกลงด้านสิ่งแวดล้อมแล้วทั้งสิ้น 9 หน่วยงาน โดยมีผลการประเมินเฉลี่ยอยู่ที่ร้อยละ 91.66 ภายในพื้นที่อำเภอเวียงสะจังหวัดสุราษฎร์ธานี ไม่มีสถานที่หรือโรงแรมที่ได้รับการรับรอง โรงแรมที่เป็นมิตรกับสิ่งแวดล้อม ทั้งนี้ได้ดำเนินการคัดเลือกสถานที่ในการใช้จัดงานจัดประชุมนอกสถานที่ ได้แก่วิภาวดีแกรนด์บอลรูม ซึ่งอยู่ห่างจากสำนักงาน 1.3 กิโลเมตร สามารถจุคนได้ตั้งแต่ 50-1,000 คน โดยได้ขอความร่วมมือไปยังบริษัทในการจัดงาน ให้ดำเนินการจัดอาหารผลิตภัณฑ์ วัสดุอุปกรณ์ที่เป็นมิตรต่อสิ่งแวดล้อม จากการดำเนินงานโครงการสำนักงานสีเขียวหรือ Green Office PA เวียงสะมีความมุ่งมั่นในการดำเนินงานเพื่อยกระดับสำนักงานให้เป็นมิตรกับสิ่งแวดล้อม และลดการปล่อยก๊าซเรือนกระจก ไม่ใช่เพียงเพราะเป็นนโยบาย แต่เพื่อสิ่งแวดล้อมของพวกเราทุกคน บัดนี้ PA เวียงสะพร้อมแล้วที่จะก้าวเข้าสู่การเป็นสำนักงานสีเขียวอย่างยั่งยืน
PA เวียงสะทุกคนร่วมคิดพิชิตมลภาวะมุ่งสู่ Green Office